มาหาเอาไปก่อนแล้ว
อันใส่พ่อซักตัดตัวใดพ่อ ใส่ของพ่อซัก
นั่นเด้นั่นเด้สิบหน่วย
นี่เด้
โอ้อันพ่อซักอัน จัดให้แล้วอันว่าหั่น
จัดให้แล้ว
โอ้คัดให้แล้ว
พี่เด้พี่พี่พี่
โอ้ย
ทางทางให้นี่งวดที่แล้ว
โอ้โอ้ยงวดที่แล้วงวดงวดที่แล้วมัน
โอ้พอเพียเห็นอยู่
งวดนี้
ตัวน้อยบ่ต้องมาเบิ่งดอก
เอางวดนี้
ของพ่อซักกันน่ะของผมหังตัวใหญ่กว่านี้
งวดนี้ อืม
ของพ่อซักกันน่ะ คุณน่ะเธอเธอเริ่มกินกาแฟ
ดังว่าสั่น ทุ่มทุ่มเนี่ย
บ่แม่นกาแฟกินน้ำเปล่า
น้ำลูกสาวไหม
กาแฟบ่กินเด้อ
บ้านเรา
บ่ได้กินกาแฟดอก
ลงมันสว่างลูกสาวจะมารับอยู่สว่างมากตลาดมันเล่นมันมีของ
กินน้ำ ร้อนน้ำร้อน
แม่มาเอาเถ่ามาเอา
ขั้นสิเบิ่ง ขั้นสิเบิ่งหลักฐานเก่าอันนั้นมันต้นอันตัวน้อยโพดของพ่อซักกันน่ะ อันอยู่ในกระดาษนั่นน่ะ
อืม
นี่เด้นี่เด้ที่
พี่มาเบิ่งของพ่อซักพี่จังของแท้
จังของแท้เนาะ
ขั้นขั้นบ่แม่นนั่น ก็สิเป็นของปลอม ขั้นบ่แม่นลายมือเพิ่น เอาเอาไว้ใส่ไว้
ดัดแปลงรถดิ
เด้
นี่บ่น้อคุยกันเนาะ
เราบ่ได้คุยที่ภาษามีอยู่แต่ว่าลงไว้ใส่บุญ
มีอีหลีเหรอวะที่
ดัดแปลงบ่น้อเนาะ
มีพร้อมมีคู่งวดพร้อม อืม
ถ้าท่านสิจักบ่สามงวดสี่งวดติ
อืม
เอาให้ผู้สามแปดแล้วบ่เนาะ ให้ผู้สามแปดเบิ่งแล้วบ่
เอาเพิ่นเบิ่งแล้ว
งวดหน้า
บ่คือ
นี่อันนี้
บ่คือกันอยู่แต่ว่าหันตัวน้อยตัวใหญ่
อ่า แต่ตัวเดียวแล้วขีดแห้งๆนั่น
อืม
นี่ขีด แห้งๆนั่น
แม่น
สองเส้น
แม่น
อันนี้สามเส้น
เอไปเพิ่นขีดสามเส้น
ขีดก้นด้วยความ
ตัวนี้วงกลมพร้อมขีดัก้นพร้อม
ต วนี้พ่อเพชรดอกวง
อืม
อันวงเพราะว่าอันพอสัก
ยังบ่ได้วงเด้อ
คัดออกตัวเน้นแต่มีสามคู่นั้น
อืมมีแต่สามคู่ มันจะเข้าตัวนี้ปุ๊บอืม
อันซุ่ม อันซุ่มนี้มันเป็นสูตรเต็ม
แม่น
นี่มันมีอยู่นี่หลักฐานสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
บ่อันนั้น
มันไปสับสนยังไงบ่นี่
อันนั้นเบิ่งบ่ได้ดอกของพ่อซักตัวน้อยอันอยู่ในอันนั้นเพิ่นเอาอันอันตัวน้อยเพิ่นเอาปากกาเขียนตัวน้อย
ทำบุญนะครับ ปูสารโรงครัวใหม่ นะครับ
เอาแม่
ที่
ทายแม่
ทำบุญน้ำปูน้ำบาวเทาจะร่วม
เดี๋ยวเห็นไหม
บุญต่อบุญพี่น้อง นะครับโรงครัวด้านหลังนี่แหละครับผม
นั่นไหน ซอไม่กี่กันนั่นเลย
บอตัวนี้
เป็นสักส่วน
ตัวนี้จิ
อันนี้หลักฐานของเพื่อนมันตัวน้อยนี่ โอ้คือได้แนวหนีบงามแต่ภาษา
ของเสี้ยนอุดรตัว
เห็นบ่
เอาไม่อยู่บ่นี่
นี่มันจะแค่เอาไม้แล้วพ่อศักดิ์
นี่เด้
อันพ่อศักดิ์พันได้คัดให้เด้
เด้
โอ้ยบ่เอาบ่บ่เอาแล้วคันว่าลายมือเพื่อนเขียวแตะลายมือพ่อศักดิ์ผู้เดียว
บ่บ่ลายมือเราแล้วนี่
กระเบื้องนี่คือเก่า
โอ้
ลายมือเรานี่แล้วนี่
เออคือเขียวดูแต่บักกันนี่
อ่า
คนละช่องเนาะ
โอ้ยเอามามามา
มา
เออเรียกนอนมา เอฟ ซี ก็อยากได้ตอนนี้เรียกนอนมา
ไหนงวดที่แล้วอยู่ไหนงวดที่แล้วเนี่ย
ก็หัว
เลขนอนมาครับ
ก็หัวตะขี้เห็น
ไหนงวดที่แล้วเนี่ย
เลขพ่อศักดิ์เลขนอนมางวดที่แล้ว
เออ
งวดที่แล้ว ใส่หลักภาษางวดที่แล้ว
ตัว
นี่ละสองขีด
อันนี้ชุดเต็ม
เออสุดเต็ม
แม่นบ่
บาดนี้ตัวตัวเน้นบอกเพิ่นยกออกมา
สุดเต็ม
อ๋อ
ตัวเน้นนั่นแต่ว่าตัวนี้เพิ่นบ่ยกมา
บ่บ่ยอกบ่ยอก
แต่ให้ผมมากมีแต่เก่านึงให้ผมมาน่ะบ่มีเกตเก่าให้ผมน่ะ
มี
บ่บ่บ่มีบ่มีน้ำบหัดมัน
บ่มีเด้ของผมบ่มีเกตเก่าของผมบ่มี
แม่นบ่
สิมีนี่นี่นี่สูตรนี่
แม่น
อืม
มันสูตรไปเห็นสูตรใหม่นี่
ครับ
แม่นบ่พอสัก
เตะหลากตับหลดนี่
มีแต่เจ็ดเก้าเลย
เออ
เอาเอางวดนี้
เอาสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเนาะ
แม่นบ่
ครับ
งวดนี้ผ่านแล้วนั่น
ผ่านแล้วบ่
หลักสิบ
ผ่านแล้วหลักสิบ
เต็มเต็ม ทั้งสิบทั้งหน่วยเต็มเต็ม
เต็มเต็ม ทั้งสิบทั้งหน่วยเต็มเต็ม
เต็มเต็ม
คือจะคักแท้
บนเป็นบนเก้า เจ็ด
อันเบาเขาอยู่กันผมมีเวลาเห็น
งวดนี้เลยศูนย์ สองสาม หก เจ็ด
บอกว่าอะไรที่บอกให้คือบอกไก่ของเราบอกไม่ได้ของเราบอก
ตัด ตัดบน
ไปหาเราไปหาเรา
หัว
ตัดสองตัดสาม
ไปไปเข้าไป อืม
ตัดสองตัดสามแน่น
เน้นที่ไหน
กาแดงเน้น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 ตัวเน้น
เน้นที่ไหน เน้นที่หก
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 หกหลักสิบบนบริษัท
แม่นแม่นแม่น
ไอ้หกจะมาลางวันหรือเจ้า บนลงล่างอย่างนี้น่ะจะบอกให้
บ่เป็นบาดนี้บ่เป็นบ่เป็น
ไม่จะมาเบาจะมาเบา งวดก้อนกันงวดก้อนให้หนึ่ง
แม่นแม่นมัน
หนึ่งสี่บน
หนึ่ง
สับสน
กับ
สี่บน
สับสน
ลงล่างงวดที่แล้วก็ให้เก้าหนึ่งบนกับลงล่าง
เออเออเนาะ
สับสน
เออ
สิเฮ็ดเอาหรือสิให้เฮ็ดให้อยู่นี่
ไว้
โอ้ย
โอ
ให้เบาเนี่ย้
ยเนาะ
ให้เบาเนี่ยเถอะเนาะ
เนาะยามมันเป็นก็ธรรมดา
เอางวดก้อนกับเขาอยู่เด้อหาหนึ่งตรงๆเลยกับหกสามตรง
เนาะ
เออแม่นอยู่
ๆแมน
เพิ่นเข้าบนล่างสองงวดติดเลยเด้
แมนอยู่
แม่น
พอสักแมนอยู่พอสักเนี่ย
หน่วยบน
เลขนอนมาคือว่า
พ่อสัก แม่นมาก
แม่นมาก
ครับผม
แม่นแล้วแต่ เอฟ ซี ก็ยังว่าพอสักคือเก่งแท้สุดยอดยังว่าอยู่ ครับ
โคตรแม่น
พ่อสักโคตรแม่น
โคตรแม่น
ครับเลขนอนมา ถูกเต็มเต็ม เก้าหนึ่งตรงๆ
ผมใส่หน้าปกเพิ่นว่าเพิ่นแม่น
ศูนย์โอ้ลืมโอ้ตัวนี้คือบ่ได้จุดเนาะบาทนี่เนาะ
ฮะอันใดบ่นี่
โอ้หน่วยคือบ่ได้โอ้หน่วย นี่เด้
ใส่หน่วยใส่หน่วยใส่หน่วย
นี่เด้นี่เด้
โอ้ยบ่
หน่วยบ่
เออ
บ่เห็นดอกตัวหนังสือมันน้อย บ่เห็นดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็น
หลักหน่วยบนบ่ซัก
หลักหน่วยบน
บ่เขียนบ่นี่
หนึ่งสองสามเก้า
อ๋อหนึ่งสองสาม คือบอกแปดนั่นเนี่ย
แปด
ตัดทิมบ่
<laughs>
แปดตัดทิม
นั่นเด็ตัดแล้ว
เงี้ยบ่
แปดตัด
แปดตัดทิ้ง
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง
ศูนย์
ศูนย์สาม
สาม
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หกหนึ่ง หกสอง
หกสาม
หกสาม
หกเก้า
หกเก้า
เอ้าคือหันตัวเก่าภาษาศูนย์เก่า
ฮะ
ออกไปเลยจะศูนย์เก่า
มีสิทธิ์ออกอีกได้
นั่นบ่พอ
กระสร้างบ่ไม่เกี่ยว
มันถือหันบอลออกศูนย์เก้าเจ็ดเนาะ
ครับ
เอาเด่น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 ไปเลย
เด่นบนบ่
เด่นบน
โอ้ยอันพ่อซักเอาปากกาแดงขีดนี่นะ
เออเอายั่งยั่งยั่ง
แต่เอาดิเขียนเอาดิเขียนนี่เอา
ยั่ง
เด่นบนนะเอา
บ่ตัวกับตัวเน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด่น
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนยั่งยั่งยั่ง
โอ้เพิ่นโอ้เพิ่นยังบ่เน้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นเอาแดงเขียนเลยพอสักแล้วรถ
บ่บัดขีดเด้
อ๋อ
เอาคูเทียคือยกออกไปยกไปคือยังงวดที่แล้วเนี่ย
นี่เด้ยกแล้วนี่เด้
เนี่ยแบบนี้นะ
นี่เด้
กำลังยก
เออเออ
เอาก็นี่เด้
เออ
นี่เด้แม่นี่แม่
อุ้ยยกคือเก่าคือเก่า
กำลังยก
เอา
เอาเพิ่นเอาน้ำเงินก็เอาน้ำเงิน โอ้ยเลขสองก็บ่มีหาง
เอฟซีทางช่องเด้อครับผมเนาะงวดนี้ครับผม
หางมันก็หางกินเนาะ
ของพ่อศักดิ์ บนจะลงล่างอีกไหมงวดนี้น่ะ เอา
สองหางกินเนาะ
หลีกต่างห้าง
บาดนี้บาดนี้บาดนี้มันต้องเข้าล่างตรงๆบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แม้นบนเขาบน
เพราะว่าเลข
ล่างเขาล่างอยู่แล้ว
เพราะว่าเลขนอนมางวดนี่
บ่แม่นดอกบนลงล่างเก่าหันละ
โอ้ย
ซื้อบนล่างดีกว่า
บัว บัวบอนี่
<laughs> นี่ตัวไหน
หลักฐานนั่น
ใส่หลักฐานตัวไหนตัวนี้
หลักฐานดูดูงวดที่แล้วสิบเป็นสิบหน่วยเป็น
ยังไง
อันไหน
หน่วยงวดที่แล้วนะ
บนบนบนหรือล่างเนี่ยนะ
ล่าง
ล่าง
สิบล่าง
เอาคือไห้งูแล้วคือไห้สองหลักสองไปหลักหนึ่ง
หน่วยล่าง มันสับสนมันสับสน้
โอ ยหงึดหลาย
เนาะ
นี่แหละเขาจะว่า
ยังไงยังไงก็
แม่นหลังเลขออก
บนล่างไปเลยครับ
เอ้ยมันสับสนบอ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 เปียงซับเปียงซับ
โอ้ ก็อย่าว่าเว้าผิดเว้าใหม่เด้อแม่นหลังเลขออกพ่อศักดิ์บ่มีเด้อ
เออ
บ่มี
มีหลักฐานมีตัวอย่างให้เบิ่งพร้อม
อันเอ้ยสิมาเฮ็ดเลขออกแล้ว
เอา
แม่น
ไม่
ให้บนให้บนเป็น
ที่พ่อศักดิ์
แม่น
ล่างล่างบนมาบ่เข่าแล้วเนาะเนาะบนบนตรงตรงล่างตรงมันว่าหั่น
แม่นแม่นนี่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 มันสับสนนี่นี่
ใส่ใส่ใส่
หลักสิบนี่ สิบหน่วย
สิบหน่วย
นี่นี่สูตรของเขา
แม่นบ่
แม่น
ตัวน้อยพอ
เด็กคือจะเกียงแท้บ่สัก
ตัวน้อยโพด
เนาะ
แม่นขอเม็ดเดียวหน่อยล่างเม็ดเดียวพอแล้วไม่เอาหลายเม็ดนะ
อยากได้ตัวเดียวบ่อยากได้ตัวเดียวบ่
แม่นครับ
ทำเอา
ทำเอาเออ
โอ้ยหก
บอกปานนั้นเนาะทำเอาเนาะเพิ่นว่าเนาะอืมทำเอาว่าซั่นครับผม
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้บาดนี้ โอ้บาดนี้บา บาดนี้ล่างบาดนี้ โอ้แม่นบ่แม่นเม็ดเดียวก็ถือว่าบ่หลายเด้อสี่
เรียกนอนมากพอสัก
เม็ดเลขสามคู่บ่หลายเด้อหั่นเพิ่นเน้นให้สามคู่หนึ่ง
เนี่ยเนี่ยสาม
เนาะ
ใส่
คู่ครับ
มันบนแหม่เพิ่นเน้นให้สามคู่บ่หลายเด้อหั่น
หกสองหกสามหกเก้าครับ
อ๋อสามครู
อุ้ย ไหลมาแต่ใส่นี่
สิหามาแต่ไสได้เนาะพ่อศักดิ์
โอ้ย ก็ซื้อตัวมันมีบนไม่ล่างเนาะ
อืม
อ๋อว่าเราสักทำเนี่ยเจ้าของก็ไปเลี้ยงหมูขมูเทากันเทีย
ถาม บ่
บ่บ่ถือแล้วซื้อแต่บน
โอ้เดี๋ยวหลักเขาว่า
โอ้ฟังอาจารย์ว่าอาจารย์อยู่วัดผู้เฮ็ด
เสี้ยน
เอาไปก็อย่างนี้เอาไปก่อนเอาได้
เสี้ยนของแท้งใช่ไหมเขาว่า
เอาแล้ว
ผู้เฮ็ดบ่ค่อยนั่นดอก
เสี้ยนของแท้งใช่ไหมเสี้ยนของแท้
เวียนอะเนี่ย
บนเป็นบนล่างบนล่างเจ้
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
แมน
นี่จะคักแท้
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วย
อันนี้หลักสิบเด้หลักสิบเด้นี่
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเจ้
พ่อศักดิ์
หลักสิบมาแล้ว
หลังแตกเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งแล้วค่ะ
หลักสิบมาแล้ว
โอ้ย
พ่อศักดิ์
เลขนอนมาบอก
อันนี้
เอฟ ซี นะ
เลขนอนนาเด้อค่ะ
อันนี้หน่วยโอ้ย
เมื่อตะกี้เห็น
พ่อศักดิ์เลขนอนนาเด้อค่ะนี่อะญะ
หน่วย ศูนย์
ยังบ่สัก
สองสามหน่วย
เขียนหลายแท้
เขียนไปละ
เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งท่าทางของพ่อศักดิ์
หน่วย
นี่แหละเอา
หน่วยล่าง
เอฟ ซี
ทาย เอฟ ซี บางน้ำ เอฟ ซี คือยังอยากให้ตะพอสักนอนแท้อืมทาย
พ่อศักดิ์เรียกพ่อศักดิ์นอนนา
จดไว้พร้อมจดให้พร้อม
เลขมเลข เลขนอนมากคือเลขหน้านอนเดี๋ยวนี้
เลขนอนมา
จดให้พร้อมจด
เลขนอนมาก
เรียกนอนมา
ให้พร้อมหน่วย
บ่เป็นนอนหน้าเด้
เรียกนอนนา
โอ้ เอฟ ซี เอฟซี
ทำ
ทางช่องถามมาหลายเนาะค่ะว่า
ทำทำ
ไปตามพ่อศักดิ์ให้แหน่ว่าสั่น
ทำ
เอาวิธีทำของพ่อศักดิ์เด้อค่ะ
ล่างเด่นล่าง
พ่อเซียนอุดรก็มาเด้อค่ะ พ่อเพชร
สา
เด่นล่าง
ครับสวัสดีครับ
มศ
chanel
สูวัสดีครับสวัสดีครับ
นย์
สามศูนย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สามสอง
สามสอง
มาตามเลขพ่อศักดิ์นอนนาน้ำกันเนาะค่ะ
สามสาม
บ่เป็นนอนหน้า
นอนมา
สามเก้า
โอ้ยเลขสามแม่
สามเก้า
มันเรียกนอนหน้าเด้อเลขนอนมา
เลขนอนมา
สี่ศูนย์
ขึ้นหลายตัวทั้งหมดสัก
สี่สองอยากได้ตัวเดียวอยู่บ่
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด
ทำเอา
โอ้เห็ด
เฮ้ย
เอามาเฮ้ย
พ่อนี่นะเฮ็ดหลายเนี่ยพ่อเฮ็ดหลายตัดทิพจะเฮ็ดหยังเนาะผมว่าเนาะโอ้ยยังเงิดหลาย
สูตรตามสูตรตามสูตรนะฮะตามสูตร
บ่แม่นดอก
เอาสีแดงตัดพอสัก
อย่าไปตัด
นั่น
เฮ็ดแล้ว
ไม่มีตัด
สูตรนั่น
นั่นเห็น
ไม่มี
อ่
บ่นั่นน่ะ
นั่นนั่น
ตัด
าตัด
สูตรสูตร
ตัดทิมอยู่เฮ็ดแล้วก็เด้
ตัดคือเก่า
ต้องดู
ขันบ่เฮ็ดขันบ่เฮ็ดยาวๆบ่คือสูตรนี้พะหัด
แม่นคือเก่าหั่นล่ะนั่นเห็นบ่เห็นบ่นั่น
โอ้ย
อืมตัดทิ่ม
น่ะนั่นน่ะขาทิมแล้วบ่นั่นน่ะ
อืม
นั่นเห็นบ่
เด่นไปแล้วเด่นไปแล้ว
เด่นไปแล้วมันตัด
เดินสามชุด
เอาเด่นล่างบ่ดิเด่นล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูต้องดูก่อน
นี่เด้
ดู
นี่เด้
โอ
ดู
้
ล่าง
นักเรียนดูกระดานด้วยค่ะนักเรียนดูกระดานค่ะ
เด่นเด่น
เด่นล่าง
โอ้บ่เบิดเลยบัดนี้
นี่
หลายหลายจะบ่
ลายๆจนไม่มองละเขียน
เด่นล่าง
เป็นไง คือเป็นตะเยกว่าเอ้า
เลขนอนมา
พ่อศักดิ์
อืมเป็นคัดออกแล้วสามสอง
จะตั้งซื้อไม่จีดอก
ตั้งซื้อวางในพหัสตั้ง
บ่บอกใครเลยตั้งซื้อไม่
ตั้งซื้อไว้เอา ข่อยกะสิเบิ่งในของเจ้าคือเก่าตัวเจ้าตั้งซื้อเมีย
เนาะ
จะตั้งซื้อไม่พ่อศัก
เจ้าสิ พ่อมืออยู่บ่ข่อยกะสิบ่เห็นอยู่บ่
คนมาเบิ่งเว้ยฟังซื้อพ่อศักเนี่ยคนเบิ่งหน่อยต้องเอา
เอา
เอาภาษากนอนมา
เซียนโคตรแม่นต้องสั่นเออ
เอากะตั้งกะตั้งพร้อมกันได้อยู่นี่
โอ้เพิ่นเน้นโอ้เน้นโอ้เน้นติดสี่
คนจังสิรู้ว่าเสียนโคตรแม่น
โอ้เน้นติดสี่เลย
นั่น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 
สี่ศูนย์สี่สองสี่เก้า
พ่อศักดิ์สิ
ข้างล่างมีแค่สามชุดนะครับ
สี่หอกล่างสี่คู่
สี่แต่เน้นสาม
เด่นสามคู่
ครับเน้นสามชุด
โบ
ข้างบน้ก็สามชุด
ย
สามตัวล้วนๆ
นะครับ
เนี่ย
อ๋อพ่อเราบอกขาล่างบ่บ่ขายบ่ขาล่าง
ที่แน่ๆใน เอฟซี
โอ้ย
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
โอ้ล่าง
บนกับล่างนี่ให้ซื้อ
ข้าง ข้างล่างบ่ตัดอีกบ่ข้างล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ
บ่เด่นเด่นมาแล้วบ่ตัด
โอ้โอ้โอ้
เอาเอาแต่ตัวเด่นเลยเฮาแต่ตัวเด่น
โอ้โอ้โอ้เพิ่นเรียนมาแล้วเอา
เอาแต่ตัวเด่น
เอาแคปหน้าจอ
เด่นมา
เดี๋ยว
บัดนี้
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พระหัตถ์อ่านก็ได้
บ่อ่านแล้วนี่แคปรถเดียวดิ
โอ้ย
อ่านเนี้ย
แคปบ่อ่านแคปเลยดิ
แค
อ่านนะผู้เสียง
นี่
ปเลยแคปเลย
ดี
บ่บ่อ่านดอกเอาตามนี้ เอฟ ซี เนาะครับ
โอ้ยบ่
เอาเอาตาม
ผมนี่ครับ
บ่ซื้อ
นี้เลยนะครับ
ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะตามนี้ครับผม สุดท้ายนี้ครับ ขอฝากถึง เอฟ ซี ทั้งช่องครับผมเนาะ
เดี๋ยวพอค่อยหมุนมา
ครับผมนี่ครับพอสักเพิ่นว่าครับผมเนาะก็
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดกัน
เนาะเออ
เออ
นี่
เลขเข้าทำไมไม่ได้ตังค์
เออเรียกเขาบ่ได้เงิน
อ่า
ก็
อ่า
พี่น้อง
ทำไมไม่โอนให้พ่อ
เอ้า
พี่น้อง
ศักดิ์หน่อยอ่ะ
ได้อยู่ดิ
ได้ยังบ่
เอฟ ซี มัน เอฟ ซี พ่อเพชรโอนหอยสามคนเจ้าละสองร้อย
เศร้าบาท
เก้าบาท
โอ้ย
โอ้ยโอนแล้วเก้าบาท
เว้ารถว่าเป็นหยังมีอยู่ว่าเศร้าบาทก็เจ้าว่าสองร้อยเด้
บ่ย้ายว่า
เก้าบาท
เศร้าบาทสองร้อยห้าร้อย
น่ะ งานมีอยู่
สาม
นั่นน่ะโอนให้ เอฟ ซี พ่อเพชรโอนให้อยู่ได้อยู่
มีอยู่ใครอยู่ใครอยู่
อันไหนก็เป็นอันอันไหนก็เป็นสินน้ำใจ
เออกับบ่ว่าทอง
เอามาเอาภาษาเ
คือเก่า
แม่นกับบ่ได้ว่า
อาภาษามันก็ได้ค่าประทูอยู่เด้
ถ้าเอา
เมื่อกี้
เอาครับดิตามนี้ครับผมเนาะ
เมื่อกี้น้องก็ให้สองร้อยค่าประตู
เอา
บ่เลขเพิ่นเข้าสี่งวดมันก็สมควรอยู่เด้
สมควรอยู่
อันไหนก็เป็นอันอันไหนก็เป็น
อ่า
เอา
สินน้ำใจของ เอฟ ซี คือเก่าเนาะค่ะ
เออ
นี่ครับ
แมนครับ
พี่น้องแม่นค่ะ
ผมเนาะตามนี้ครับผมแคป
แมน
ไอ้บ่ได้กิน
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้ออันนี้คือชุดเต็มชุดเต็ม
สุดเต็มสุดเต็ม
อันนี้ชุดคัดเน้นๆคือยังอันของเก่างวดที่แล้วล่ะ
สิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยนั่น
เหลืออยู่สี่คู่ สิบเป็นหน่วยล่างเป็นหน่วยบอกกับไปกลับแม่ภาษามันที่เป็นคือยังเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่น
บ่ต้องกลับกลับถือว่าผิดรถ
บนนี่หกหนึ่งหกสองหกสามหกเก้าเน้นหกสองหกสามหกเก้า
อย่าลืมเด้อ
อันนี้บนเด้อพี่น้อง
บนลงล่างล่างล่างขึ้นบน
เออบนบนลงล่างล่างขึ้นบนแมนอยู่
แอน
ส่วนล่างนี่ สามสองสี่ศูนย์ สี่สองสี่เก้า
ไอ้เท้าเท้า
เน้นสี่ศูนย์สี่สองสี่เก้าได้พี่น้องได้แคปหน้าจอตามนี้ครับผม
เท้า มามามาเอาตัวนี้ก่อนมาเอาตัวนี้ก่อน
มักกระจัดขัดกระพันคอยสุขๆกันมาเรื่องแห่งสุขสุขคนก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์
ฮะ
กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม